กอแดงดอกแรกครับ
จูมกำลังงามเลยจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย ดอกใหญ่แฮงเนาะ อีกสามจูมจ้ะ เห็ดกอจูมงามๆ เลยจ้ะ
กอแดงอีกครับ
จูมงามขนาดเนาะ
มีแต่จูมกำลังงามเนาะ
จ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เอฟซีเก่า เอฟซีใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวก้อยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดจ้า ก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า ว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันในเสาร์วันที่ 27 สิงหาคม ปี พ.ศ. 2565 ครับ พิกัดเฮากับป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลแอ่งข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเลาะลุ้นหาเบิ่งเห็ดครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้กลมันครับมื้อนี้ มื้อนี้สิหาเบิ่งแต่เห็ดครับ ไปลุ้นไปชมนำกันครับพี่น้องว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับ เช้ามื้อนี้ครับ กอแดงดอกแรกครับ
จูมกำลังงามเลยจ้ะ
กอแดงอีกครับ
ดอกนี้เพิ่นบานแล้วจ้ะ แต่ก็ยังแข็งอยู่นะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย ดอกใหญ่แฮงเนาะ ยังงามอยู่จ้ะ จูมเพิ่นจ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ หมวกเหลืองอีกจูมหนึ่งจ้ะ เกิดข้างทางเลยเนาะ อีกสามจูมจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ เห็ดก่อจูมงามๆ เลยจ้ะ
ก่อแดงอีกครับ
จูมงามขนาดเนาะ
ผึ้งขมิ้นครับอันนี้ มีแต่จูมกำลังงามเนาะ
จ้ะ ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ
ผึ้งดำอีกสามจูมครับ
มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ
อุ้ยเนาะ
ป๊าด ขาใหญ่แฮงจ้ะ
ดอกนั้นเพิ่นขึ้นราเนาะ
ดอกนี้เอาบ่ได้จ้ะ
ผึ้งดำอีกจูมหนึ่งครับ
ผึ้งขมิ้นจ้ะ
ผึ้งดำอีกสองจูมครับ
บานแข็งอยู่จ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ จูมกำลังงามเลยจ้ะ ผึ้งดำจ้ะ
เห็ดหยังล่ะสาวก้อย
เห็ดก่อแดงจ้ะ
ดอกงามตัวละเนาะ
ดอกใหญ่เนาะ ถ้าแมงบ่กิน จูมงามขนาดจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ
ทางหน้าอีกจูมหนึ่งครับ
จูมหนึ่งจ้ะ จูมกำลังงามเลยเนาะ ออกเป็นบางฮ่มเนาะ
เพิ่นบ่ได้ออกเบิดทุกฮ่มเนาะ
จ้ะ
ออกเป็นบางฮ่มบางหมายครับ ต้องฮู้หลายๆ ฮ่มเนาะสาวก้อย ยามหลายๆ ฮ่มครับ ผึ้งไข่ผึ้งขาวสองดอกครับ กำลังงามเลยพี่น้อง เห็ดก่อแดงอีกครับ
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ ขาใหญ่แฮงเนาะ
ดอกสมบูรณ์ตัวละเนาะ
จ้ะ ดอกเพิ่นจนบานเนาะ
อันนี้เป็นดอกบานเพิ่นเนาะ
แต่ว่า
บานแข็งอยู่เนาะ
บานแข็งอยู่จ้ะ อ้อยดำจ้ะ
ผึ้งขมิ้นครับ ผึ้งขาวคำน้อยเนาะ
จ้ะ ดอกงามเลยเนาะ กำลังจูมเลยจ้ะ หลังเขียวจ้ะ จูมงามเลยเนาะ ผึ้งขาวน้อยจ้ะ
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ ก็สิเป็นเห็ดรวมจ้ะมื้อนี้ ก็สิมีเห็ดก่อแดงจ้า เห็ดระโงก เห็ดผึ้งดำ ผึ้งขาลายจ้า เห็ดผึ้งไข่ เห็ดผึ้งขาวเฮาก็ได้ดอกหนึ่งจ้า แล้วก็เห็ดหลังเขียวดอกหนึ่งเนาะ ก็หมานอยู่จ้ามื้อนี้ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้า พิกัดของเฮามื้อนี้ก็ป่าบ้านหนองเม็ก อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้า คลิปนี้เป็นคลิปของวันที่ 27 สิงหาคม ปี พ.ศ. 65 มื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง ได้เคิ่งตาอยู่เนาะ เป็นเห็ดรวมๆ นะครับพี่น้อง เห็ดก่อ เห็ดระโงก เห็ดเผิ้งครับ ออกบ่หลายพี่น้อง ออกห่างๆ ออกเป็นบางฮ่มบางไม้ครับ ฮูฮ่มฮูไม้หลายก็สิได้อยู่เนาะ เห็ดก่อ เห็ดระโงกครับ ออกฮ่มละดอกสองดอกพี่น้อง ออกบ่หลายครับ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยคลิปใหม่ต่อไปครับ ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ สวัสดีครับ